นี่ เอฟ ซี ขึ้นไปเก็บนะครับที่หน้าผา ว่านกันหมากเศรษฐีป่า นี่ครับ ไปเก็บมาแล้ว เอฟ ซี จากนครศรีธรรมราชนะครับที่ตามมาช่วยเก็บวันนี้ อยู่บนหน้าผา ถอยลงมาเลย ทางเดินที่เราไปเก็บว่านกันหมากเศรษฐีป่ากันนี่ครับ เรามาเก็บด้านหลังกันก่อน มีอยู่นะครับด้านหลัง นี่ทาง หวายป่า เดินไม่ระวังก็ไม่ได้นะครับว่านตอดเยอะว่านหลังตังช้าง นี่มันอยู่บน หินแบบนี้ว่านกันหมากเศรษฐีป่า แบบนี้นะครับ หิน
มัน
ต้นของมัน ครับก็เดินทางกันต่อทางเดินไปเก็บ ว่านกันหมากเศรษฐีก็มีต้นตลอดนะครับนี่คือต้นของมัน นี่ครับใบของมันว่านกันหมากเศรษฐี
ไม่อยากทำ ไม่อยากทำอยู่ตัว
นี่ต้นของมันจะอยู่ ติดหินแบบนี้ นี่ทางเดินก็อยู่แบบหินแบบนี้นะครับ ระวังด้วยครับว่านตอดเยอะ ทางที่เราเดินไป ตรงนี้มีว่านตอดอยู่เยอะ ระวังว่าตอดมีอยู่ต้นหนึ่ง นี่ครับ ทางที่เราเดินไปเก็บว่านกันหมากเศรษฐี นี่เจอแล้วอีกต้นหนึ่งว่านกันหมากเศรษฐี
นี่ลูกลูกใหญ่กับช่วยมากนะลูกช่วยมาก
นี่ ลูกใหญ่นะครับแต่ต้นยังไม่สูง
สมบูรณ์มากเลยนะ
ต้นสมบูรณ์นี่ครับลูกของมัน ก็เก็บไปเพียงลูกเดียว นี่มันจะอยู่ใกล้หินแบบนี้นี่ป่าหิน เพราะมันต้องรับแร่ธาตุจากบนยอดภูเขาสูงที่ส่งแร่ธาตุ ลงมานะครับ สารประหลอดจากใบไม้ต่างๆที่เก็บสะสมขึ้นมาว่านขันหมากเศรษฐีจึงมี ฤทธิ์สรรพคุณเยอะ มีเอนไซม์หลายชนิดอย่างที่ บอกไปนะครับนี่เราจะเก็บส่งไปให้ เอฟ ซี วันนี้ เอฟ ซี ก็มาจากนครศรีธรรมราช มาช่วยเก็บลูกว่านกันหมากเศรษฐี จะมาดูว่ามันอยู่แบบไหนที่มันยังไง นะครับ เก็บเลยนะครับนี่
ตัวนี้
ใส่ถุงไปแบบนี้แล้ว วันนี้ มาดูคลิปกันหลายคลิปวันนี้ ก็จนหมดเบ็ดกันนะครับตก ก็อยู่อีกต้นหนึ่งมันอยู่ นี่ครับ กวางซ้ายกวางขวา ลูกของมันอยู่ ใกล้ถึงโขดหินเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้เพื่อนดูกัน นี่ ลูกของมันสวยเด็ดตั้งจุกเลย จะอยู่ที่หุบเขาแบบนี้ในป่าแบบนี้เขาแบบนี้ นี่ครับ ทางเดินไป นี่ทางเดิน ก็ต้องระวังว่านตอดกันว่านตอดเยอะ
ไปเอาจอเนาะ
นี่ นี่
ข้างๆ
นี่ เอฟ ซี จะขึ้นไปเอาอีกช่อหนึ่งนะครับอยู่บนโขดหิน นี่ ให้เพื่อนดูกัน ช่วยไหมลูก
ลูกก็ ช่วยเหมือนกันแต่มันยังมีหน้าลูกเลย ว่าไม่ต้องเด็ดตั้งจอ
อืม นี่ครับ
ลูกช่วยๆหน่อยนี่ลูกใหญ่
อืม นี่ครับทางเดินไป
ลูกใหญ่ลูกสมบูรณ์ครับทีนี้ เดี๋ยวตัดครบกับเดี๋ยวตัดครบสมบูรณ์
มีแร่ธาตุครบนะครับ เอฟ ซี จากนครศรีธรรมราชบอก ก็มันต้องเป็นที่แบบนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันมีสารสารประหลอด ดำ สารประหลอดแก้วนะครับที่มันตกลงมา จากบนหน้าผา ปลายประหลอดต่างๆแร่ธาตุจากบนยอดภูเขาหิน ระวังครับทางทางขวานะครับไอ้ทางซ้ายเดินตรงทางซ้ายนะครับ นี่ทาง ผมก็นำทางมาให้วันนี้ กลับเราก็เดินกันมาหากันอยู่ในป่า นี่ครับ นี่เศรษฐีใบพายเกือบจะ ท่วมหัวนะครับตอนนี้ ว่านกันมากเศรษฐี ไม่มีลูกนะครับตอนนี้ เอฟ ซี เดินผ่าน ไปอยู่ตรงนี้เอามันตั้งไว้ตรงนี้ก่อนปลา นี่ทางเดินให้ เอฟ ซี เดินผ่าน เพื่อไปไปเก็บอีก สองต้น แล้ว
ทิ้งโต
ไหน
กล้วยไม้ทิ้งโต
สิงโตใช่ไหม
กับ ทิ้งโตน่าจะเป็นทิ้งโตลม ทิ้งโตลม
นะครับทางเดิน อันนี้เป็นไม้รักนะครับแก่นไม้รักที่มันตกมาจากยอดภูเขา ก็ปล่อยตามธรรมชาติแบบนี้นะครับไม่มีคน มาเอาหรือว่าทำลายมัน ก็ปล่อยมันอยู่ตามธรรมชาติ ส่วนขันหมากเศรษฐีจะอยู่ตรงนี้อีกชุดหนึ่งแล้วก็ อีกตรงอีกชุดหนึ่งก็ให้ เอฟ ซี เดินขึ้นไปเก็บนะครับ นี่ทางเดิน พวกก็อยากดูทางเดินว่ามันเป็นแบบไหน ก็ให้พวกได้ดูกันนะครับ เอฟ ซี โทรมาบอก ผมก็อยู่บนภูเขาพอดีนะครับ นี่ครับ ภูเขาที่บ้าน นี่ลูกของมันเอฟอุ้ย ลูกหินนะครับเดินยากลำบากไม้รักนะครับแก่นไม้รัก นี่ ก็ให้ เอฟ ซี มาเก็บตรงนี้นี่ลูกของมัน นี่ อีกต้นหนึ่งครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีสัตว์ นี่ต้นพวกนี้มันสูงทั้งนั้นนะครับ นี่ต้นใหญ่ทั้งนั้นแต่มันล้ม ก็สัตว์ มัน มาเก็บกินเหมือนกันนะครับไม่ใช่เท่าแต่มนุษย์นี่
มันเป็นประเภทไม้ล้มลุกครับ
มันเป็นประเภทไม้แบบนี้
ครับ
อีกต้นหนึ่ง ยังไม่สุกให้ เอฟ ซี ไปยืนให้ดูว่าต้นสูง เท่าไหนนะครับ นี่ครับ เกือบจะสองเมตรยืนตาย นี่ ให้ เอฟ ซี ไปถ่าย ต้นนี้นะครับนี่ เอฟ ซี ถ่ายลูกของมัน นี่ เพื่อแต่งเอาไว้อีกต้นหนึ่งก็ยังไม่สูงนี่ อีกต้นหนึ่งพ้นหัว เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ นี่ผมร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ นี่อยู่บนแบบนี้ที่แบบนี้ แบบนี้นะครับภูเขาหิน ควายล้างยอด นี่ผมให้ เอฟ ซี เดินผ่านนี่ครับก็จะมาเก็บ ตรงนี้อีกทีนึง ทาง เห็นเลยไหม นี่ครับลูกของมัน นี่ให้ เอฟ ซี เข้ามาเก็บ เก็บมาแล้วนะครับ ใส่ถุงไป ไม่มีฝั่งนั้น
อืม
เอาอีกสองต้นนะครับ ต้องไปถ่าย นี่ ต้นนู้นมีไหม นี่เป็นทางแบบนี้ในป่าแบบนี้นะครับ
นี่มีทางบน แต่ทางนี้
นี่ก็ลงลงทางด้านล่างอีก เป็นหินกรามช้าง ถ่าย ให้ เอฟ ซี ดูกันวันนี้ ครับทางเดินกลับ ก็ต้องระวังกันนะครับทางบนหิน หินแหลมคม อันตราย ก็รวมทั้งระวังว่านตอดแล้วก็ สัตว์ร้ายด้วยนะครับ นี่ทางที่เราเดินมา นี่ถ่ายให้เพื่อนดูกันเป็นหุบเขาแบบนี้ ต้นไม้ใหญ่แบบนี้นะครับภูเขาแบบนี้ นี่ครับก็เจออีกต้นหนึ่ง ให้ เอฟ ซี เข้าไปเก็บ ระวังว่านตอดครับ
แบบนี้มา
ต้นใช่ใช่ใช่ครับว่านตอด
ทำไม่ได้
ระวังครับอย่าให้ถูกเลย หลบไปเพื่อเข้าไปเก็บว่านขันหมากเศรษฐีอีกต้นหนึ่งสองต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะหักว่านตอดออกก่อนไม่ได้นะครับเจ็บ ถึงกระดูก เน่าเปื่อยนะครับว่านตอดพิษมันร้ายกาจเยอะ อืม เพื่อให้ เอฟ ซี เข้ามาเก็บ อุตส่าห์วิ่งรถมาจากนครศรีธรรมราชนะครับคิดดู ว่า จะมาเก็บ ขันหมากเศรษฐีป่ามันจะอยู่ที่แบบไหน ก็อยากเห็นกับตาวันนี้ก็พามาเก็บ ให้สมกับที่มาจากนครศรีนะครับ ผมก็ยินดีนะครับ เอฟ ซี จะมาทำการถ่ายทำผมก็ยินดี จะพา เอฟ ซี มาถ่ายทำนะครับ นี่ดูครับ ตัวนี้เป็น